ต่อไปนะคะดิฉันจะแนะนำ บ้านหลังสีฟ้าเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีฟ้า รถคันสีฟ้า ฐานกายนะคะคือการเคลื่อนไหว ขอให้ทุกท่านเอาสองมือลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าค่ะ ทำช้าๆค่ะช้าๆเวลาที่คุณวนรอบหัวเข่าดิฉันอยากจะให้คุณโยกไปข้างหน้านะคะ ต้องการที่จะให้คุณเนี่ยเคลื่อน มีการเคลื่อน แล้วทีนี้ ลูกตาของคุณนะก็กรอกลงข้างล่างลูกตาตาใจ เหมือนกับกำลังมองมือที่กำลังเคลื่อนอยู่ นะคะ การเคลื่อนไหวของส่วนกายทั้งหมดไม่ว่าจะเคลื่อนอะไรอย่างไร คือหน้าตาของบ้าน หลังสีฟ้า เนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีฟ้ารถคันสีฟ้าถ้าภาษาพระเขาเรียก กายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือฐานที่หนึ่ง นะคะ ฉะนั้นเวลาที่คุณจะกินยาแก้ทุกข์เม็ดสีฟ้าอยู่บ้านหลังสีฟ้าขับรถคันสีฟ้าคุณทำเหมือนกันหมดเลยนะคะก็คือ ใช้ตาใจตรงเบ้าตา มองไปยังการเคลื่อนของมือ มองอย่างจดจ่อ อร่อยอร่อยให้ความสนใจ 1,000,000% เต็ม แต่คุณเห็นหรือไม่ว่า เวลาที่คุณมองไปที่การเคลื่อนของมือเนี่ย ตาใจของคุณอดไม่ได้ที่จะเห็นความรู้สึกที่มือที่ต้นขาด้วยจริงไหม มันเป็นธรรมชาติมากเลย ตรงนี้นะคะ ดิฉันจึงอธิบายเช่นนี้ว่าถ้าเช่นนั้น เรามากินเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดงกับสีฟ้าพร้อมกันดูพร้อมกันเอาบ้านหลังสีฟ้ากับสีแดงมาชนกันเป็นบ้านหลังใหญ่หลังเดียว เอารถสองสีมาชนกันรวมกันเป็นรถนะคันเดียวทาสองสี ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็รวมสีขาวเข้าไปด้วยหายใจลึกๆยังคงลูบนะคะลูบต้นขา แล้วก็หายใจลึกๆเลยค่ะพร้อมกัน ลมหายใจคือหน้าตาของเนื้อยาเม็ดสีขาว บ้านหลังสีขาว รถคันสีขาว ภาษาพระเขาเรียกกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน บางครั้งเขาเรียกอานาปานสติ คือมีสติอยู่กับลมหายใจ โอเคนะคะ คุณเห็นไหมคะว่าในขณะที่คุณกำลังลูบต้นขาเนี่ย วนรอบหัวเข่าเนี่ย ทุกครั้งที่คุณหายใจลึกๆไปพร้อมกัน คุณสามารถเห็นลมหายใจได้ด้วย จริงไหมคะ นะคะ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราไม่ต้องทำแยก เราเอาทั้งสามฐานเนี่ยมาชนกัน เอาบ้านสามหลังมาชนกันเป็นบ้านหลังใหญ่หลังเดียว เราจะกินยา3เม็ดพร้อมกัน นะคะ เราเอารถคันนี้เนี่ยมาทา3สี เราจะทำไปพร้อมกันเลย มันจะง่ายกว่า คุณไม่ต้องแยก ตราบใดที่คุณเนี่ยสามารถเห็นลมหายใจ เห็นการเคลื่อนไหว เห็นความรู้สึกส่วนกาย เป็นใช้ได้ค่ะ นะคะ จอลงไป ปักลงไป 1,000,000%สิ่งเดียวที่คุณอยากทำ คือการออกจากฐานหรือออกจากบ้านไปกับความคิด นี่คือสิ่งที่คุณต้องไม่ทำ ถ้ารู้ตัวว่าคิด ปล่อยทันที หลุดทันที นะคะ กระโดดลงจากรถไฟความคิดทันที กระโดดลงแล้วกลับบ้านทันที บ้านคือลมหายใจ บ้านคือการเคลื่อนไหว บ้านคือความรู้สึกส่วนกาย ทำไปนะคะ อย่าออกนอกบ้านไปกับความคิด อยู่ให้ติดบ้าน